ก็ถ้าท่านใดที่ต้องการจะสนับสนุนหนูก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เซ็ตติดลบ สิบห้าจุดสองสาม ครับ อยู่ที่ หนึ่งห้าศูนย์เจ็ดจุดสามหก ครับ แรงซื้อมาจากกลุ่มเดียวครับ กลุ่มการแพทย์ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นขายออกทุกกลุ่มนะครับ กลุ่มการแพทย์ดีเพราะว่าน่าจะมีข่าวลือๆเกี่ยวกับโควิดนะ
ค่ะ อืม
ที่แพร่มาใหม่นะครับ
แล้วก็ต่างชาติขายออก สองพันหกร้อย ล้านบาท กองทุนซื้อเข้า สามร้อยสี่สิบ ล้านบาท โบรกเกอร์ขายออก สองร้อยสี่ ล้านบาท สุดท้ายเป็นรายย่อยซื้อเข้า สองพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ
แนวรับจะเป็นตรงนี้นะครับ หนึ่งห้าศูนย์หก นะครับ ถ้าเป็นไส้นี้ก็จะเป็น หนึ่งห้าศูนย์สาม เนาะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็แนวต้านแรกจะเป็น หนึ่งห้าสองศูนย์ ถ้าเบรกได้ก็จะเป็น หนึ่งห้าสามสี่ ครับ สำหรับเซตตัวที่หนึ่งครับ เอส วี อาร์
เอส วี อาร์ ราคา หนึ่งบาทเก้าสิบเอ็ดสตางค์ บวก ห้า สตางค์ค่ะ
เอส วี อาร์ Time Frame Day นะครับ มี มีคนเก็บที่ หนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง เยอะเหมือนกันนะ
อืม
นะครับ แล้วก็แนวรับของ Time Frame Day ก็จะเป็นจุดต่ำสุดดีกว่า จุดต่ำสุดจะเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสอง ครับ ตรงนี้ครับ แนวรับ Time Frame Day ก็จะไปลุ้นที่ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง นะครับ
โอเค
หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ลงมานะครับ แล้วก็ต้านแรกขึ้นไปจะเป็น สองบาทสองสตางค์ครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปลุ้นที่ตรงนี้ครับ สองบาทสิบหกสตางค์ ตรงนี้นะครับ
โอเค สิบห้า
เอาเห็นไหมเบอร์ไหม
เบอร์
Time Frame สิบห้า นาทีครับ มี volume เข้าเก็บท้ายตลาดนะ ตรงนี้ทำให้เขาดันขึ้นไปเหมือนจะปิดโดดเนาะ
ค่ะ
ครับ ขึ้นไปที่หนึ่งอ่า ปิดโดดด้วยนะครับ ก็น่าสนใจว่าจะเป็นแบบไหนต่อครับ
เอส วี อาร์ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ห้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทแปดสิบเจ็ดสตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทเก้าสิบหกสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทสองสตางค์ค่ะ
เป็นหุ้นใหม่เหรอ เอส วี อาร์ปิด
อันนี้ time frame week ไหม
ที่หนึ่งจุดหนึ่งจุดเก้าหนึ่ง เอาเหรอ เห็นไหม พ่อเป็นเบอร์เบอร์เอาเนี่ย เอส วี อาร์ ปิดที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ครับ แล้วก็ เบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ไปแล้วที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด แล้วก็ลุ้น rebound ต่อนะ ลุ้นไปต่อเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้สวย ตัวทรงอะไร อาร์ เอส ไอ ก็สวยนะครับ แต่ว่าจุดที่ไม่สวยคือ volume ครับ
อืม
ยังไม่สวย มีที่ที่ สามแสน นะครับ สำหรับ เอส วี อาร์ แต่ถ้าไปดู Time Frame Week ของเขาเนี่ย จะเป็นทรงสะสมเพื่อที่จะ rebound กลับนะครับ เพราะว่าลดลงลงมาเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้
อืม
เอา ดูลูกดูพ่อวันนี้อ่าเนี่ย
โอเค
ดูพ่อด้วยนะวันนี้
โอเค แล้วก็ เอส วี อาร์ งบของเขาก็สวยค่ะ
ครับเขามีข่าวด้วยนี่ใช่ไหม มันมีข่าวว่า เอส วี อาร์ ของทันหุ้นนะเขาบอกว่าเจาะกลุ่ม High End นะครับผุดโครงการใหม่ สามจุดห้า พันล้านนะครับตรงนี้ แต่ว่าข่าวมันไม่น่าสนใจเพราะเราก็เลยไม่ได้ดูเพราะว่าตัวหุ้นก็ เหมือนจะเป็นทรงมันยังไม่ชัดเจนอ่ะอ่าแต่ว่า
อ่ะใช่ใช่
Q งบ คิว หนึ่ง คิว สอง เขาสวย
ค่ะ ตัวต่อไป
ตัวต่อไป เอส เค
เอส เค ราคา แปดสิบเอ็ด สตางค์บวก แปด สตางค์ค่ะ
ลูกได้ดูคิวงบเขาปะเนี่ย
ดู
อ่าโอเค เอส เค เหรอ
ใช่
อืม Time Frame Day ก็ต่ำสุดจะเป็น หกสิบแปด สตางค์ครับ ถ้าหลุดตรงนี้ก็ไม่น่าสนใจแล้วแหละครับ แล้วก็ทำด้านบนจะเป็น แปดสิบเอ็ด สตางค์ก็คืออยู่จุด high แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู
ค่ะ
Time Frame Week เขานิดหนึ่งนะครับ Time Frame Week ก็ไปรอลุ้น จุดต่อไปจะเป็น เก้าสิบสาม สตางค์ นะครับ มีคนติดดอยเยอะเหมือนกันนะ ใช่แท่งใหญ่แท่งใหญ่เห็นไหม
เรื่องกันน้ำเท่าไหร่ เห็นค่ะ
อ่าค่ะ
สิบห้า
Time Frame สิบห้า นาทีก็จะเป็น
ปิดกระโดด
ปิดโดด อ่า ปิดโดดที่ แปดสิบเอ็ด สตางค์ volume เข้านะครับ แต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่ ไปดูให้ก็ได้
เอส เค เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล
อืมส่งสวยนะเนี่ย
มี value รายได้อยู่ที่ เจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ แนวต้าน แปดสิบสาม สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปดสิบหก สตางค์ค่ะ อันนี้ time frame week
อีกแล้วเหรอ
ใช่
จริงๆมันดูได้นะ
อืม
Time Frame Day มันจ่อเข้าโซน overbought อ่ะ
อ๋อ
อ่าแต่ Time Frame Week มันดูสวยอยู่ครับ ปิดที่ แปดสิบเอ็ด สตางค์ครับ แล้วก็เบรกจุดเดิมไปแล้วนะครับ อี เอ็ม เอ สองร้อย ที่ เจ็ดสิบเก้า สตางค์นะ
ค่ะ
แล้วก็ อาร์ เอส ไอ หกสิบแปดจุดสามศูนย์ ครับ จุดที่ไม่สวยนะครับ volume ก็ถือว่าเป็น volume เบา แต่ว่าตั้งก็สังเกตว่ามี เอ ที ซี หนึ่งล้าน
เนี่ย
อ่าตอนนี้ก็ถ้าไปดู
สี่
Time Frame Week ตะกี้ที่เราดูกัน เราก็จะเห็นว่ามันออกทรง rebound กลับตัวนะ
ค่ะ
ครับ แต่ว่าจุดที่ยังไม่สวยก็คือ volume นะครับ ยังไม่มีต่างชาติเข้าหุ้นสตางค์เนาะ
โอเค ค่ะ
ครับ
ส่วนงบของเขาก็สวยทั้ง คิว หนึ่ง คิว สอง เลย
เนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อ ตัวต่อไปนะครับ
ต่อไปเลย
เจ เอส พี
เจ เอส พี ราคา สองบาทห้าสิบสตางค์บวก สิบสี่ สตางค์ค่ะ
เจ เอส พี มันเป็นหุ้นกลุ่มเดียวกันกับ เอส วี อาร์ นะ ถ้าพ่อจำไม่ผิดนะ
ใช่
เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้างใช่ไหม
ก็สามตัวที่พูดมาก็กลุ่มเดียวกันหมดเลย
จริงเหรอ
ใช่
อ้าวเหรอ
หนูแค่แบบรับเหมาก่อสร้างเฉย
จุดต่ำสุดก็จะเป็นสองบาทสามสิบห้านะครับในรอบนี้นะครับแล้วก็เดินทางขึ้นไปโซนบนแล้วแหละ ครับไปรอลุ้นเบรกสองบาทห้าสิบสี่ถ้าเบรกไม่ได้ก็เสี่ยงหล่นเพราะว่าลงมาพักแล้ว แล้วก็ตั้งข้อสังเกตก็คือ
อ่าโอเค
volume น้อยลงนะครับ สองจุดนี้ เห็นไหม
เห็นค่ะ
อ่าของ เจ เอส พี นะครับ มี warrant ด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็คนเข้าที่สองบาทห้าสิบสองเยอะเหมือนกันก็คือวันนี้แหละน่าจะเข้าวันนี้
ใช่ ค่ะ เจ เอส พี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาทสี่สิบสอง สตางค์ แนวต้าน สองบาทห้าสิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทหกสิบสอง สตางค์ค่ะ
ปิดที่สองบาทห้าสิบครับสำหรับ เจ เอส พี ก็ไปรอลุ้น จุดแรกนะครับสองบาทเจ็ดสิบแปด อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ยังเป็นหุ้นโซนล่างเนาะ
ค่ะ
ก็ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็วอลลุ่มถือว่าเบาครับไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็คือตั้งข้อสังเกตนะก็คือตรงนี้
อืม
มีวอลลุ่มเข้าเก็บนะครับในปริมาณที่น่าสนใจแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นทรงขึ้นแท่ง ใช่ไหมครับเป็นขึ้นแท่งนะเป็นแท่งกลับตัวนะครับสำหรับ
ค่ะ
เจ เอส พี
ส่วนงบของเขาก็ คิว สอง ขาดทุน คิว หนึ่ง มีกำไรค่ะ
ครับตัวต่อไปครับ
กดเอาไป
อี อาร์ ดับเบิลยู น่าจะ overbought แล้วแหละใช่ไหม
ใช่
อืม
อี อาร์ ดับเบิลยู ราคา ห้าบาทแปดสิบ สตางค์ บวก สิบห้า สตางค์ค่ะ
Time Frame Day จะเป็น High สุดสูงสุดของเขาจะเป็นห้าบาทแปดสิบห้านะนี่นะ
อืมค่ะ
จุด High นะครับ High สูงสุดแล้วก็ แนะนำเล่นสั้นนะครับนี่ก็ถือว่าไซด์เวย์อยู่โซนบนเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ไปรอลุ้นข่าวพวกท่องเที่ยวอะไรที่เปิดวีซ่าฟรีนะใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็เห็นมีออกข่าวกันคึกโครม แต่ว่าตัวหุ้นมันออก ขึ้นโซนบนแล้วแหละออกส่ง overbought นะครับตัวนี้ส่วนตัวก็ไม่ชอบเท่าไหร่ ปิดไม่สวยด้วยใช่ไหม
ใช่
ขึ้นไปสูงสุดที่ห้าบาทแปดสิบห้าแล้วก็หล่นลงมาปิดที่ห้าบาทแปดสิบนี่ขายออกท้ายตลาดนะครับตรงนี้
อืม
อ่า แล้วก็แต่ว่าจุดที่ตั้งข้อสังเกตก็คือสิบห้านาทีนะมี banker เข้านิดนึงนะครับ
วันที่เท่าไหร่
จุดล่างเนี่ย เนี่ยเก้าโมงของวันที่ยี่สิบห้าก็คือวันนี้แหละเก้าโมงสี่สิบห้า
อ่ะ โอเค
ก็คือสิบโมงนั่นแหละครับ
ค่ะ อี อาร์ ดับเบิลยู เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการลงทุนและธุรกิจโรงแรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาทหกสิบห้า สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทแปดสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น all time high ค่ะ
ก็คือโรงแรมฮอปอินอ่ะ อืม อีอาร์
ค่ะเอราวัณ
ดับเบิลยู ใช่ไหมตัวต่อไป นะครับ
ค่ะ
สกี
สกีราคา ห้าสิบหกสตางค์บวกหนึ่งสตางค์ค่ะ
จุดต่ำสุดจะเป็น สี่สิบแปด สตางค์นะครับ ตรงนี้ หล่นหล่นลงมาต่ำสุดแล้วก็ขยับขึ้นไปนะครับ ถ้าเบรกห้าสิบเก้า สตางค์ได้ก็ลุ้นไปต่อนะ
ค่ะ
เบรกไม่ได้ก็หล่นนะครับสำหรับสกีครับ Time Frame Day นะครับ เป็นทรง sideway สะสมเพื่อที่จะไปต่อ แต่ว่าตั้งข้อสังเกตตรงนี้ก็คือว่า volume ไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
น่าจะบริษัทน่าจะขาดทุนลุ้น rebound นะตัวนี้อ่าเพราะว่าลงมาสุดๆแล้วเนี่ย สี่สิบแปด Time Frame Week นะครับตัวนี้แล้วก็สะสมเพื่อที่จะ rebound กลับขึ้นไป ถ้าทะลุ ห้าสิบเก้า หกสิบ สตางค์ได้ก็ถึงจะน่าสนใจนะครับสำหรับ
ค่ะ
สกีแต่ว่าจุดที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือสกีเขามีข่าวเนาะ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
สกีเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สองแสน บาทค่ะ
อืม
แนวรับ ห้าสิบสาม สตางค์ แนวต้าน ห้าสิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ
เขามีข่าวอ่ะ ไม่น่า ปิดที่ ห้าสิบหก สตางค์ครับ ตรงนี้ก็ไปรอลุ้น break อี เอ็ม เอ สองร้อย ที่ หกสิบเอ็ด สตางค์นะครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปต่อตะกี้ time frame day ที่เราพูดว่ารอลุ้นเบรกจุดแรกที่ ห้าสิบเก้า สตางค์เนาะ ถ้าเบรกได้ก็ไปลุ้นเนี่ยแหละ
ค่ะ
หกสิบเอ็ด สตางค์
โอเค
ก็ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบห้าจุดหกหก ครับ volume ก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ
อืม
แล้วก็บริษัทน่าจะไปดูแล้วขาดทุนเนาะ
โอเค ใช่ค่ะทุนใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอ่าแต่ว่าจุดที่ตั้งข้อสังเกตก็คือเขามีข่าวเนาะ
ค่ะ
เขามีข่าวจากข่าวหุ้นครับ สกีเขาบอกว่าอะไรครับลูก
เขาบอกว่า พร้อมใส่เกียร์ลุยปั้น อาร์ ดี เอฟ
อืม
ป้อนลงปูนซีเมนต์เต็มพิกัด
อืม เสริมพอร์ตรับทรัพย์เพิ่ม แถมอะไรฉลุยร่วม
ฉลุย
partner บ่อขยะหนุน supply อันนี้ก็เป็นข่าวที่แบบว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนนะครับ
โอเค
ว่าฉันยังมีการทำงานอยู่นะ
ค่ะ
อะไรประมาณนี้
เดินหน้าดิวธุรกิจพลังงานต่อยอดเสริมรายได้ในอนาคตค่ะ
อ่าเป็นข่าวจากข่าวหุ้นเนาะ
มีทันหุ้นด้วยค่ะหุ้นกับทันหุ้น
เอาแล้ว อ๋อ สองพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค สำหรับสกีนะครับ time frame สิบห้า นาทีก็ไม่มีอะไร ก็พยายามขยับสะสมนะครับ
ต่อต่อไปเลย
ต่อไปไซแมทโอ้โห ลูกยังกาวลงเนาะตัวนี้นะ
ไซแมทราคา สองบาทสิบหกสตางค์บวกสิบสี่สตางค์ค่ะ
ไซแมทมี volume เข้าแถวแถวหนึ่งบาทเก้าสิบเก้านะสองบาทอะแถวสองบาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ออกนะครับตรงนี้ยังไม่ออกแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ต้านบนจะเป็นสองบาทยี่สิบสองสตางค์นะครับ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อเบรกไม่ได้ก็หลุด แต่ว่าที่เข้ามาเพราะว่าน่าจะเป็นสายเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ time frame สิบห้าก็ หล่นอะ volume น้อยลงด้วยนะครับ
อืม
เสี่ยงพักนะครับตรงนี้แต่ว่าขึ้นไปแล้วทิ้งไส้ลงมานะครับตรงนี้ก็ต้องรอสะสมตามแนวรับที่เราวางไว้เนาะแล้วก็ถึงจะค่อยว่ากันเหมือนจะมี
ค่ะ
warrant เขาด้วยเนี่ย warrant ก็ซิ่งนะวันนี้
ใช่
ครับสองตัวนะไซแมท warrant อะไร
ค่ะวอลเลนสามกับวอลเลนห้า
ใช่ไหมครับ
มันจะเคยติดสแกนแล้วด้วย มันจะเป็นไซแมทวอลเลนห้านี่แหละ
เหรอครับ อ่า ครับทำเป็นสิบห้านาทีก็ไม่สวยครับ
ค่ะ ไซแมทเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายเดี่ยวที่ ยี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาทแปดสตางค์ แนวต้าน สองบาทยี่สิบสองสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทสามสิบสี่สตางค์ค่ะ
ไซแมทปิดที่สองบาทสิบหกสตางค์เนาะแล้วก็เบรก
ค่ะ
อี เอ็ม เอ สองร้อยแล้วที่หนึ่งบาทเก้าสิบแปดก็รอลุ้นลุ้นยืนสองบาทให้เสถียรนะ
อืม
อ่าแล้วก็อาร์
ใช่
เอส ไอ ไม่สวยครับ เจ็ดสิบสี่จุดแปดสอง ครับดูหน้างานดีกว่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ซื้อเข้า volume หกล้านขายออกสี่ล้าน เอ ที ซี ห้าแสนครับดูหน้างานว่าจะไปต่อหรือจะว่าหรือจะพอสำนี่นะครับ
ค่ะ ส่วนงบของเขาก็ขาดทุน
อืม
ตัวต่อไปเลย
ตัวต่อไปนะครับตัวนี้ที่ว่าสนใจ เอ็น อาร์ เอฟ
เอ็น อาร์ เอฟ ราคา ห้าบาทสามสิบสตางค์ บวก สามสิบสตางค์ค่ะ
แต่ว่าค่อนข้างซิ่งนะอ่าแล้วก็มี
ใช่
banker เข้าด้วยนะครับเดี๋ยวไปดู time frame day นิดนึง time frame day จะเป็นแบบนี้ครับลงมาต่ำสุดสุดๆเลยนะ สี่บาทเก้าสิบหกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าลงมาต่ำสุดสี่บาทเก้าสิบหกแล้วก็ขึ้นแท่งกับตัวหนึ่งวันนะครับแล้วก็ทิ้งไส้สองฝั่งนะครับลังเลนะครับ
อืม อ่ะ
แต่ว่าตั้งข้อสังเกตก็คือมี volume เข้า อ่าอ่าก็น่าสนใจเหมือนกันครับสำหรับ
อ่ะโอเคค่ะ
อะไรนะเอ็นอาร์
เอ็นอาร์เอฟ
เอฟเหมือนจะมีข่าวแวบๆนะ แต่ว่าหาไม่เจอ
โอเค
ครับจุดสูงสุดจะเป็นหกบาทสิบสตางค์นะครับตรงนี้ เบรกได้ก็ลงไปต่อปัจจุบันเท่าไหร่นะห้าบาทสามสิบอ่าก็มีน่าสนใจในกรอบได้นะครับซิ่งได้ในกรอบต้องดูหน้างานเหมือนเหมือนเหมือนกันนะครับสำหรับ
ห้าบาทสามสิบ ค่ะ
เอ็น อาร์ เอฟ Time Frame สิบห้านาที ปิดโดดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปิดโดด ที่ห้าบาทสามสิบมี volume เข้าอัดเป็น banker ด้วยนะครับ
อ่า โอเค เอ็น อาร์ เอฟ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัท ขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ
อ๋อ
แนวรับ ห้าบาทสิบสตางค์ แนวต้าน ห้าบาทสี่สิบสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทห้าสิบห้าสตางค์ค่ะ
เอ็น อาร์ เอฟ ปิดที่ห้าบาทสามสิบนะครับไปรอลุ้นเบรก อี เอ็ม เอ สองร้อยที่ห้าบาทเจ็ดสิบ ห้าบาทเจ็ดสิบเอ็ดตรงนี้นะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ถือว่าสวยนะ volume สิบเอ็ดล้านครับซื้อเข้าขายออกแปดล้านแล้วก็ เอ ที ซี สี่ล้านหกครับ
แต่ว่ามันยังไม่พ้น อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า เลยนะ
ก็ รอเบรกอ่ะ
ใช่
ห้าบาทห้าสิบสองเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็น่าสนใจอยู่ แต่ว่าตั้งข้อสังเกตตรงนี้ก็คือมี
อืม
volume เข้านะครับ แล้วก็ตัวนี้จุดนี้
อ่า จุดไหนอ๋อ
เนี่ยลงมาสุดๆ แล้วก็ขึ้นแท่งเตรียมกลับตัวไปรอเบรกจุดนี้
โอเค
นะครับสำหรับ เอ็น อาร์ เอฟ
ส่วนงบของเขาก็ขาดทุน
จุดนี้ก็คือห้าบาทสามสิบเก้า ห้าบาทสี่สิบ
อ่า
สามสิบเก้า สี่สิบ ตรงนี้นะครับจุดที่รอเบรกนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเบรกห้าบาทสี่สิบได้ก็อืม
อืม
เริ่มน่าสนใจละ มันน่าสนใจตั้งแต่
ค่ะ
volume เข้าแล้วนะ
โอเค
ตัวต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ ที่รับ warrant สอง
ที่รับ warrant สองราคา สิบเจ็ด สตางค์บวก สอง สตางค์ค่ะ
ครับไทยรับเบอร์นะครับ เหมือนจะขึ้นไปซิ่งนะซิ่งหรือเปล่า ขึ้นไปสูงสุดที่ ยี่สิบสาม สตางค์นะครับ จุดบนนะครับ ด้านบนจะเป็น ยี่สิบสาม สตางค์ ด้านล่างจะเป็น ล่างสุดจะเป็น สี่ สตางค์ แต่ว่าพ่อมองว่าไม่น่าหลุดจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็คือ สิบสอง สตางค์ ไม่น่าหลุด
อ่ะโอเค
สิบสองสตางค์สำหรับ Time Frame Day นะครับ Time Frame สิบห้า นาทีปิดไม่สวย
อืม
ปิดไม่สวยลงมาลงลงมาต่ำสุดที่ สิบหก สตางค์แล้วก็ตีกลับขึ้นไปปิดที่ สิบเจ็ด สตางค์นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าจุดที่ตั้งข้อสังเกตก็คือว่ามี banker เข้าเก็บนะ สองจุดนะ
อ่า โอเค
ในปริมาณที่ใกล้เคียงนะครับ volume ไปเดี๋ยวไปดูนิดนึง
ที่รับ warrant สองมี value รายอยู่ที่ เก้าแสน บาทค่ะ
ครับ
แนวรับ สิบห้า สตางค์ แนวต้าน สิบเก้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ยี่สิบเอ็ด สตางค์ค่ะ
อ้าวพอกดผิดนี่
แล้วก็ที่รับ warrant สองจะหมดอายุการเทรดวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเก้า ปีสองสี่ค่ะ
อืมสิบเจ็ดอันนี้เบรกไปหมดแล้วนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ ไอ เอส ไอ ก็ถือว่าจ่อไม่สวยอ่ะห้าหกสิบแล้วนะครับ volume ก็ไม่น่าสนใจเท่าไหร่แต่ว่า
ค่ะ
volume ซื้อเข้ามากกว่าขายออกนะ
อ่ะ โอเค
สามล้านกับสองล้านแต่ว่าเขามีข่าวนะ
ใช่ เขามีข่าว
เขามีข่าวว่าทีรับกับ
มีข่าวว่า
ที อี จี เอชอ่า
ใช่ค่ะขึ้นนำกลุ่มยาง เอ็น อี อาร์ Star เก็งบาทอ่อนค่าราคายางในต่างประเทศเพิ่มขึ้น
อืม
ขณะที่ราคายางในตลาดอะไรซิคอม
ครับไหน
ย่อตัวลงจากสัปดาห์ก่อน
อ่า อ่า
แล้วก็
ไซคอม
ไซคอม
อืม
ใช่
แสดง demand
ยังไม่แข็งแรง
อืม demand supply อ่าความต้องการครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องมาเราดูไตรมาสสามกับไตรมาสสี่ต่อไป
ครับสำหรับที่รับนะค่อนข้างซิ่งด้วยนะครับ
โอเค ค่ะ อันนี้ข่าวจาก Breaking News ค่ะ
ไม่ไม่ใช่ดีหุ้นสมาร์ท
อ๋อหุ้นสมาร์ท โอเค
<laughs> ครับพรุ่งนี้มีหุ้น warrant เข้าใหม่ไอ้หุ้นไอพี
หุ้นสามัญเออ
โอ ไอ พีโอ เข้าใหม่หนึ่งตัวก็คือเขาอ่านว่า เซฟ ป่ะอ่า
เซฟ
เอสเอ
เอสวี
วี เอส เอ วี
อ่ะ โอเค
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคา ห้าสิบ สตางค์
เฮ้ยไม่ใช่จริงเปล่า
อ๋อ สิบเก้าบาท สิบเก้าบาท
เออ อ้าวพูดต่อ
เป็นหุ้นเกี่ยวกับ โลจิสติกส์โซลูชั่น
อืมเป็นสายของสามารถ
โอเค
สามารถ เอ ดี ซี พวกนี้
โอเคค่ะ
ครับ โอเค
แล้วก็หมดแล้วหมดแล้วค่ะ
หมดข่าวแล้วเนาะมีบิ๊กล็อตไหมครับ
บิ๊กล็อต
ได้ดูไหม
ก็มี อาร์ เอส หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท กันกุล ห้าสิบเอ็ด ล้านบาท เอส จี พี แปด ล้านบาท
ครับ
บ้านปู สิบเก้า ล้านบาท แล้วก็
อืมมาอีกแล้ว
เอส พี อาร์ ซี สิบเจ็ด ล้านบาท แล้วก็มี โนวา สิบเจ็ด ล้านบาท แล้วก็ เอ ดับเบิลยู ซี สาม ล้านบาทค่ะ
คนเก็บบ้านปูเรื่อยๆนะ พอดูแล้วมันเหมือนแบบว่ามันลงมาสุดๆแล้ว
ใช่ค่ะ
คนก็เลยเก็บนะครับ
ค่ะ
โอเค หุ้นซิ่งดีไทยโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ